ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 สวัสดีวันสงกรานต์ หรือว่าวันปีใหม่ไทยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 เมษายนครับ เป็นวันสุดท้ายของวันสงกรานต์นะครับ แต่ก็มีหยุดชดเชยถึงวันที่ 16 นะครับ หยุดชดเชยถึงวันที่ 16 นะครับ แต่นี่ผมก็ไปต่างจังหวัดกลับมาแล้วครับ ไปต่างจังหวัด ไปทำธุระ ตอนนี้ก็กลับมากรุงเทพนะครับ ก็มาทักทาย FC ทางช่อง YouTube หน่อยนะครับ ก็เดินทางไปเมื่อวันที่ 13 นะครับ 13 ก็เดินทางไปสู่อีสาน ไปนู่นนะครับ โคราช อำเภอแก้งสนามนาง แถวชัยภูมิ บัวใหญ่นะครับ ก็ว่าอยู่ที่นั่น ไปวันที่ ไปนอนคืนหนึ่งครับ วันที่ 14 ช่วงเช้าก็กลับ ขากลับมาก็เลยแวะไปไหว้พญานิลการนาคราชครับ ที่อำเภอเทพสถิต ยังไงคอยติดตามชมทางคลิปวิดีโอนะครับ ตอนนี้กำลังทำคลิปวิดีโออยู่ ตอนเดินทางไปก็บันทึกการเดินทางไปอยู่ครับ ตอนไปก็เดินบันทึกการเดินทางไปอยู่ครับ ไปวันที่ 13 นะครับ ก็ลงคลิป ตอนนี้ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆครับ ก็ลงคลิปไปเรื่อยๆอยู่ครับตอนนี้ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทักทายกันก่อนครับ วันที่ 13 เมษาก็ออกเดินทางช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าก็เดินทางมาช่วงเช้า ไปถึงนู่นก็บ่ายโมงกว่าครับ ก็ขับไปเรื่อย ใช้ถนนมอเตอร์เวย์ M6 ครับ ทั้งขาไปขากลับ <coughs> ก็สะดวกสบายดีครับมีเส้นนี้มันก็จะทำให้รถไม่ติดช่วง ในไอ้ตรงช่วงลำตะคองช่วงไอ้ ฟาร์มโชคชัยอ่ะฟาร์มโชคชัยช่วงนั้นรถจะติดมาก ช่วงนั้นก็มีการก่อสร้างก่อถนนด้วยกัน ถ้ามีเส้นนี้ขึ้นมาเพิ่มมันก็โอเค ก็ทำให้รถวิ่งได้สะดวกสบายครับ ก็วิ่งได้สะดวกสบายครับมันก็ไม่ติด นะครับ ตอนขาไปจะไปติดตรงช่วงอันนี้หน่อย ช่วงวังน้อย เพราะว่ามันจะมี รถมันจะวนมาลงมาที่ไอ้ถนนมิตรภาพ มันมาลงมิตรภาพมันเลยมาติดช่วงวังน้อยหน่อย ติดตรงนั้นประมาณ สักครึ่งชั่วโมงได้ครับติดอยู่ช่วงนั้น วังน้อย พอเรือจะออกจาก วังน้อยมันก็วิ่งไปได้เรื่อยๆครับ ก็เข้า อำเภอภาชี ขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ ก็เลยมาทักทายกันวันนี้วันสงกรานต์ครับวันสงกรานต์ 15 เมษายนวันนี้ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะออกเดินทางอีกครับ เดินทางไป นี่ ไปไหว้อัฐิพ่อครับอัฐิพ่อ จะไปไหว้อัฐิพ่อที่ วัดคลองพระราม จะไปไหว้อัฐิ พ่อที่วัดคลองพระรามนะครับ ช่วงบ่ายๆ คลิปนี้จบเพียงนี้ครับ มาทักทายกันช่วงสงกรานต์ครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างฝีมือแอร์รถยนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ